โอ้ย เอาไปนี่แม่แฉมมันจะเหยียบ
มา มานี่
แล้วก็มาห่อข้าวต้มนะคะ บ้านสาวปานนะคะ วันนี้
ไม่ต้องเหลืออยู่
ใบตองเหลืออยู่นี่นะคะ นี่ยายแตงโมก็มานะคะ มาช่วยงานบุญนะคะ
แม่บอกยายอุ่น มาละบาทได้บ่
แม่อาชีก็มา มาช่วยกันนะคะ เตรียมก็ห่อข้าวต้มนะคะ กำลังเอา หมดแล้วก็จะไปเตรียมคั่วใหม่นะคะ
นี่
ยายอุ่นก็มา
ไปเอาอันนั้น ไปเอาอันนั้น
ยายอุ่นนะคะ ก็จะมานะคะ ทำ
เลยดอกไม้มาพันเลย
เอาดอกไม้เนี่ยคือเฮาเอ็ดนั่นแล้ว
ดอกพุดเนี่ยบอก
ดอกจุ่มๆ มันน่ะ
เออ เข้าใจจ้ะ
คือเฮาทำขันหมากเบงอะนะ
ขันหมากกาแฟ
นี่นะคะ เดี๋ยวยายอุ่นก็จะทำ
เอ็มร้อยกันก็ยาก พี่แจ๊คก็ยาก
เดี๋ยวมันจะได้แน่นๆ
เราจะกินกาแฟคืนเฮา
ห่อข้าวต้มนะคะ ห่อข้าวต้มวันนี้นะคะ เตรียมงานอีกแล้วนะคะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้จะเอาพระขึ้นมา
แม่เจ้ย
ฉันข้าวที่บ้านสาวปาน
อร่อยไหมยายวงกาแฟ
มันก็ไม่ได้ทาน
อร่อยหรือเปล่ากาแฟน่ะ
อร่อย อร่อยค่ะ เอากาแฟคุณลุงนะคะ กาแฟคุณลุง
เอายัง
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำข้าวต้มอีกนะคะ FC
ไปตลาดเตางอย
โอ้
เอาดำไป เอา เอาขาวกับดำมาใส่กันมันจะ
แบ่ง
ไปเก็บดอกไม้มา
ดำเลยดิ
เอาขาวมา เอากี่ถุง
พอแล้ว
สอง สองห่อละมั้ง เอาดอกไม้เนี่ย อันนี้ทำไมไม่เอา เสียดายมัน
เอาไว้หั่นละ
ไปเอาดอกไม้
เออ เอามากิ้วเชื่อมันยังไม่ได้ฉีด เอากิ้วเชื่อดอกไม้มันยังไม่ฉีด
นี่นะ เพิ่มไปเอา
โอ้ยหน่อย เก็บตอง เก็บตอง เดี๋ยวอีพันไปเหยียบ
จะเอาดอกตูมๆ นะคะ เอามาใส่
ไม่ใช่ เก็บเป็นห่อนี่ มันจะไปเหยียบ
เอาดอกตูมขนาดเพื่อพนัก
นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตำ โอ้ เส้นมะละกอนะคะ ตำมะละกออีกแล้วนะคะ ตอนเที่ยงนะคะ ตอนเที่ยงเราก็เตรียมไว้ แม่ลุงหว่างแล้วก็นะคะ ยายอุ่นนะคะ ก็มาช่วยกันนะคะทำ
นั่นล่ะ ลุงนั่นมันไปติด
เออ ไป
นี่ก็จะใส่ขันน้ำมนต์นะคะ
ไปเก็บดอกไม้ไปเด้อ
มาทำ
นั่นล่ะ
ตอนนี้กำลัง
ป้านี่ น้อยนี่โทรศัพท์นี่น้อย
แม่ชิก็มานะคะ แม่ยายแตงโม
จ้ามามัดผมก่อน
ร่วมกัน ร่วมกัน
เร็ว มามัดผมก่อนนะพี่จ้า
ไปเลยนะ ไปหาเฮ็ดมาแล้วบ่จะบอกกูตู่
มาเรียกไปแล้วขอโทษโยมก็ไปหากันไม่ได้
มันมีอะไร
แแล้วว่ะ
มันมีได้
ไอ้ป้ามันถามว่าเอาแต่โต๊ะหมู่บอกผ้าเพิ่นนะก็เอามา
เออ
เอาแต่อันนั้นบอก
เอาโต๊ะหมู่เอาได้โต๊ะหมู่เอามาว่าง
โต๊ะหมู่บูชาก็เอามาเบิดแล้ว
บูชาโต๊ะบูชาก็เอามา
จะทำนั้นบอก
โต๊ะบูชาก็เขามา
เอามาเป็นชุดเลยแล้วนี่ผ้าอันนี้ได้ผ้าปูที่น้ำของพระ
นะ
เออผ้าปูที่น้ำของพระ
นะกระโถนออกมาโลดไอ้ป่านนั้นแล้วกูจักดอกอันเรื่องยกกูนังจะเอามาโลด
เอามาโลดไม่มีผู้จักเลยป่า
ถามที่บ้านนะไม่รู้เรื่องไหน
บ้านสาวปานก็กว้างขวางนะคะเรา เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะก็ทำบุญบ้านนะคะเอาพระขึ้นมาฉัน ภัตตาหารเช้านะคะ
ถุงนึงถุงนึงไม่ต้องเอาไปหมดถุง
บ้านสาวปานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อิ่มอยู่บ่ตรงนี้น่ะอิ่มอยู่บ่ สปานอิ่มอยู่บ่เอาอิ่มบ่หรือว่าเด้อ
พออิ่มกินไม่หมด
จะให้ช่วยซอยหมู
แบบนี้ละค่ะ
ทอดหมูด้วยนะคะทำกับข้าวกับปลานะคะต้อนรับแขกเรือนะคะที่มาช่วยงานนะคะในวันนี้นะคะเราก็ เดี๋ยวก็กิน
ให้เตรียมอะไรอีกไหม
เตรียม
ให้เตรียมอะไรอีกไหม
แดงเป็นนี่เลิกไข่เนี่ยระบอก
นี่นะคะ ลูกสาวปานมาแม่
แล้วผือแลนะ
นี่นะคะลูกสาวปานเป็นเด็กพิเศษแบบ แล้วก็เนาะ แต่อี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 
เอาพี่มา
อยู่นะ นี่นะคะกำลังกระโดดโลดเต้นนะคะเป็นเด็กที่นะคะ ตอนนี้ก็โตแล้ว
มันจะเป็น
เดี๋ยวค่อยนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปหั่นหมูนะคะ เดี๋ยวก็เนาะทอดเนาะ ทอดหมูนะคะให้นะคะ พี่น้องที่มาช่วยงานนะคะได้กินกัน
มันเยอะกินน้ำ
ซุป
ขอบคุณนะคะ FC ที่มาช่วยกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำกับข้าวกับปลาก่อนนะคะห่อข้าวต้มยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ข้าวหมดนะคะ เดี๋ยวก็จะนะคะทำอีก กำลังผสมแป้งอีกนะคะ
อย่าละเจ็บท้อง
ทำเป็นขนมเทียนนะคะทำเป็นขนมเทียน
เป็นเด้อ
เจ็บท้องคุณลุงมัน เล่าชาชีวิตถือแหละได้ค่าน่ะไปเอา ซื้อเอายา
ตองเตรียมใบตองแล้วก็จะ เดี๋ยวจะไปซอย ทอดกินเที่ยงบ่
เฮ้ยอ้าวมันตกที่ดินมาดำปื้อเลย มันต้องไปตกน้ำ
เดี๋ยวเราไปเตรียมกับข้าวกับปลาก่อนนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะทำเป็นบายศรีเป็นแบบนะคะ เหมือนทำเป็นเหมือนขันหมากเบงนี่แหละเนาะ ทำเหมือนบายศรีนี่แหละ เขาก็จะทำแบบตั้งนะคะ ตั้งใส่น้ำมนต์นะคะ ขันน้ำมนต์ มียายอุ่นนะคะ มาทำด้วยกันนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็มีนะคะ มีแม่ลุงหว่างนะคะ นี่ก็เป็นแม่ของลุงหว่างนะคะ
เอาน้ำมา แม่บุญทินเอาน้ำมาให้หน่อยนะ น้ำไม่พอเนี่ย นี่
น้ำ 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 เอาเยอะอยู่บ่ เยอะพอบ่ซ้ำนี่ หรือว่าเอาอีกบ่ มันน้อยค่อยจะเอาให้อีก ขันจอกเฮา นี่เอาน้ำเย็นๆ นี่แหละเนาะ เดี๋ยว น้ำก็มัน เดี๋ยวไปเอาจอกก่อนนะคะ ที่มันสวยๆ
ไม่ได้ เฮ้ย มันยังไม่พอนะ
เออ ไปเอาจอกก่อน จอกเฮาก็บ่มี
ตอนบ่ายก็มา
ขอบคุณมากๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แม่ลุงหว่างนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ